สามสองหนึ่ง
ครับแป้งสวัสดีครับชาว FITWHEY วันนี้พอดีเล่นไหล่และเป็นท่าสุดท้ายนะครับหมดแรงนะครับผมแต่เวลาหมดแรงคุณก็ต้องทำตัวให้อารมณ์ดีนะครับถ้ายิ่งไปฮึดฮัดฮึดฮัดมันจะเปลืองแรงเปล่าๆครับในฟิตเนสนะครับผมที่คนตะโกนหรือว่าร้องเนี่ยมันไม่ได้ช่วยทำให้เรายกได้หนักขึ้นนะมันมีผลมันมีผลแต่ต้องทำให้ถูกจังหวะนะครับไม่ใช่แบบ โดยที่ไม่มีเหตุผล โดยที่ไม่มีเหตุผลนะครับเราเรียกเทคนิคนี้ว่า Valsalva maneuver method นะครับหรือว่าการกั้นหายใจ แล้วก็ปะนะครับผมแต่ว่าไม่จำเป็นต้องตะโกนลั่นห้อง แล้วก็ โอ้ยเหนื่อย ควรใช้กับนะครับในท่า compound เท่านั้นฉะนั้นเวลาคุณเล่น forearm คุณก็ไม่ต้อง นะครับผมคุณควรจะใช้ท่าประมาณนี้ นะครับ ฉะนั้นอย่างแรกมาที่จะยก อารมณ์ดี อ๋อ ว่าจะได้เป็นทอสอ อยากจบแค่ปวช หาเงินแล้วต่อปวส จว ไม่หาเงิน ครับฉะนั้นจะเห็นนะครับผมว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องตะโกน เกินกำลังนะครับผมฉะนั้นในที่ผมบอกครับ Valsalva maneuver คืออะไรถ้าตะกี้นี้อธิบายไม่ชัดพอนะครับมันคือการที่ร่างกายกั้นหายใจนะครับตอนยกขึ้นเพื่อที่จะ รักษาลำตัวให้นิ่งที่สุดนะครับผมแล้วก็ถ่ายแรงทั้งหมดขึ้นนี่นะครับผมเมื่อคุณตะโกนดังๆจะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อคุณตะโกน ตัวคุณก็จะสั่นไปหมดนะครับผมนั่นก็คือหมายความว่าร่างกายคุณครับผมก็จะเสียพลังไปกับการตะโกนนะครับกล้ามเนื้อทั้งตัวของคุณก็จะสั่นไปหมดเมื่อสั่นนะครับก็จะทำให้ฐานของคุณไม่นิ่งแล้วก็จะทำให้คุณยกได้น้อยลงนะครับผมฉะนั้นถ้าเกิดเราดูใน power lifting นี้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะไม่มีใครยกแล้วก็ตะโกนตลอดทางครับฉะนั้นเขาแค่ ไอ้คำว่าปะมันไม่ใช่การตะโกนครับมันเป็นเพียงแค่การหายใจดังณตอนที่เขาพ้นจุด sticking point แล้ว sticking point ก็คือหมายความว่าจุดที่เขาติดนะครับผม แล้วเขาว่าพ้นนะครับผมแต่ถ้าเกิด คุณติดและยังไม่พ้นแล้วคุณตะโกนก็แปลว่าคุณยอมแพ้แล้วนะครับผมฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเป็น fighter ตัวจริงนะครับคุณอยากจะเป็น คุณอยากจะยกขึ้นจริงๆคุณต้องไม่ตะโกนครับผมแล้วก็โฟกัสพลังทั้งหมดไปกับการดันครับผมเพราะว่าการตะโกนไม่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 ช่วยอะไรครับยิ่งโดยเฉพาะในน้ำหนักที่คุณพยายามจะยกที่มันมากๆนะครับผมถ้าคุณสามารถตะโกนไปได้เล่นไปได้ด้วย ก็แปลว่าคุณไม่ได้ยกหนักเท่าที่คุณควรที่จะยกนะครับผมแล้วก็ฉะนั้นตรงนี้นะครับผมผมไม่ได้บอกว่าคนที่ตะโกนผิดหรือว่าถูกนะครับผมแต่ว่ามันมีข้อแตกต่างระหว่างการหายใจดัง กับการจงใจตะโกนนะครับผมเพื่อ อะไรสักอย่างหนึ่งก็ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาตะโกนเขาตะโกนทำไมนะครับ แต่ว่าเออผมแค่จะบอกว่าถ้ามันจะเป็นเรื่องของว่าตะโกนแล้วปลุกพลังเนี่ยมันไม่ปลุกนะครับผมคุณสามารถที่จะปลุกพลังได้จากวิธีอื่นครับเพลงอารมณ์ดีหรืออะไรก็ได้นะครับผมฉะนั้นวันนี้ผมก็อยากจะมีฝากไว้แค่นี้ครับจำไว้นะครับผม Valsalva maneuver method นะครับผมช่วยในการทำให้ยกหนักขึ้นแต่ว่ามันคือหายใจดังเพื่อยกหนักขึ้นไม่ใช่การตะโกนครับผมยืนยันคำเดิมครับ FITWHEY พวกเราไม่ใช่แค่คนขายเวย์ cut อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตะโกนครับ